ผังเลขเด็ด งวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขเด่น แปด หนึ่ง หก สอง เลขชุดสองตัว แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขชุดสองตัว ศูนย์เก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง เก้าศูนย์ นิตยสารยี่ปั๊วงวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขเด่น เจ็ด แปด หนึ่ง หก เลขชุดสองตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดสาม ระวังเบิ้ล เจ็ดเจ็ด แปดแปด เลขชุดสามตัว หกห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด สองห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง หกเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง แปดเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดหก สี่เจ็ดหก ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขชุดสองตัว เก้าศูนย์ เข้าสองตัวล่าง เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขเด่น เก้า สาม ศูนย์ เลขชุดสามตัว สองสามศูนย์ สองเจ็ดสาม หกศูนย์เจ็ด เลขชุดสองตัว สามสองสองสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขเด่นเก้า เข้าหลักสิบล่าง